สวัสดีครับพบกับผมตัวเน้นฟุตบอลนะครับก็สดชื่นกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้ก็เป็นทางฝั่งของยาโลเอาชนะมิเคลี่ไปได้2-0นะครับแต่สำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากด้วยกัน1คู่นะครับเป็นบอลยูฟ่ายูโรป้ารอบคัดเลือกเป็นคู่ระหว่างคูพีเอสนะครับเจอกับทรอมโซ่นะครับและเรามาดูกันในเรื่องของฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันกันได้เลยนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยเกม5นัดหลังสุดของพวกเขายังคงไม่แพ้ใครเลยนะครับและเกมที่พวกเขาได้เล่นในบ้าน4นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันเกมล่าสุดเนี่ยก็เก็บชัยชนะเหนือลาติไปได้1-0นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับฟอร์มของพวกเขาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไม่สม่ำเสมอนะครับมีสลับแพ้ชนะให้เห็นอยู่แต่นัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเยือนสตอมกอตเซตชนะสตอมกอตเซตไป1-0นะครับเกมที่พวกเขาออกไปเล่นนอกบ้านก็ยังทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันเมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับผลงานค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับอีกทีมหนึ่งก็เก่งในบ้านอีกทีมหนึ่งผลงานที่ออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกัน วันนี้นะครับก็ต้องไปตัดสินกันที่เกมรุกนะครับว่าทีมไหนจะมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่ากันแต่วันนี้ผมมองว่าทางฝั่งของคูพีเอสเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านและเกมในบ้านของพวกเขายังคงแข็งแกร่งและน่ากลัวเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอให้มองไปที่คูพีเอสได้เลยครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจแนวทางเพิ่มเติมมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ